ที่ท่านไม่อยู่
วันนี้วันที่ ยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วัดนั้นก็จะ เศร้าหมองทรุดโทรมไปหน่อย
เวลาขณะนี้ก็ประมาณ สิบสองนาฬิกาโดยประมาณ
แต่พอท่านมาอยู่ท่านก็พัฒนาวัด
ขณะนี้ท่านเจ้าหน้าอำเภอขามสะแกแสงก็กำลังแสดงธรรม
สร้างวัดจาก เดิมที่เห็น
เป็นอานิสงส์
จนเป็นวัดที่สง่างาม
เนื่องในงาน
ศาลาหลังใหญ่โต
พิธีบำเพ็ญกุศลศพ แล้วก็ฌาปนกิจสรีระสังขาร
ทั้ง การพัฒนาวัดก็ดูสวยงาม ทำจนไม่เหลือ
ของท่านเจ้าธิการสุริยาทิตโสภโน
มีเท่าไหร่ก็ทำหมด
เจ้าอาวาส
ปัจจัยที่ตนเองได้มาเท่าไหร่ก็สร้าง
วัดบ้านงิ้ว
เรียกว่าเป็นพระผู้สร้าง
ตำบลโนนเมืองอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมา
ท่านจึงเป็นที่รักของ
ซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลโนนเมือง
คณะสงฆ์ เป็นที่รักของญาติโยมชาวบ้านงิ้ว
ก็ได้มรณภาพลง วันนี้ก็จะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลแล้วก็ฌาปนกิจศพ
พระดี อยู่ที่ไหนใครก็รัก
สรีระสังขารของท่านโมทนานะ
จากก็อาลัย ตายก็เสียดายและคิดถึง คนดี อยู่ที่ไหน ก็มีแต่คนรัก คณะสงฆ์ ก็รักท่าน ญาติโยมชาวบ้านก็รักท่าน เพราะท่านเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยที่ดีงาม เป็นคนที่ สามารถเป็นกัลยาณมิตรได้กับทุกคน ดังนั้น ระยะเวลาที่ท่านมาอยู่กับญาติโยมไม่กี่ปี ท่านสามารถเข้ากับโยมได้อย่างอย่างดี เป็นที่รักของโยม แต่ว่าเขาเรียกว่าสุขภาพของชีวิต ท่าน ฟังจากคุณแม่ ที่คุยกัน ท่านเป็นพระที่ท่านเป็นคนที่